เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ขออภัยสำหรับท่านที่ได้ให้ความกรุณาติดตามข้อมูลสาระต่างๆจากห้องนี้มาโดยตลอดที่ผมขาดหายไป 3-4 วันติดต่อกัน เนื่องจากช่วงเวลานี้มีภารกิจมาก แล้วก็วันเสาร์ที่ 11 และวันอาทิตย์ที่ 12 นี้ก็มีการสอนออนไลน์ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาในหลักสูตรเรื่องการหาข่าวกรองสำหรับบุคคลทั่วๆไป เพื่อให้เท่าทันข่าวเท็จข่าวลวง ซึ่งแพร่กระจายกันอย่างมากมายในปัจจุบันนี้ ยังไม่จบหลักสูตรยังมีการสอนต่อในเดือนหน้าและเดือนถัดไปด้วย ก็พอดีนึกได้เรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวเท็จข่าวลวง แต่เป็นเรื่องการเข้าใจผิดเพราะขาดความรู้ขาดความคิด และก็มีการกระจายกันไปมากมาย ข่าวที่ผิดพลาดเลวร้ายเนี่ยกระจายไปมากเหลือเกิน โดยผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ วันนี้จึงอยากจะมาเตือนสำหรับท่านที่พอจะเตือนได้ คนอื่นๆทั่วๆไปผมไม่ไปยุ่งด้วยนะครับ อย่าไปโกรธเคืองแล้วก็กลับมาด่าเลย ผมไม่มีเจตนาจะมาบังอาจไปสอนท่านที่สอนไม่ได้ วันนี้ผมก็ไม่ตั้งใจจะมาสอน เพียงแต่จะขอให้ท่านที่พอจะมีความสนใจได้ลองกลับไปพิจารณาด้วยนะครับ ในหัวข้อเรื่องที่เคยเห็นผ่านตาอยู่บ่อยๆใน Facebook ก็คือมันมักจะเขียนว่าเราจะทำอะไรก็ได้ตราบใดที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน คำเขียนอย่างเงี้ยคนที่ตื้นๆพื้นๆแล้วก็ไม่มีหลักไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้องก็พากันแซ่ซ้องสรรเสริญโอ้จริงนะเราจะไปแคร์คนอื่นทำไมเพราะว่าเราไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรเขานี่นะซึ่งมันก็ใช่นะครับไม่ใช่ไม่จริง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการคำนึงในการกระทำใดๆไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เราลืมอยู่ประเด็นหนึ่งที่สำคัญกว่านั้น คือเราต้องไม่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยเดือดร้อนด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเด็กๆทั้งหลายเนี่ยไม่เคยคิดกันมาก่อน ดังนั้นเราก็จะเห็นเด็กติดยาเสพติดไปคลั่งไคล้ไอ้ตีถูกไอ้สามกีบหลอกลวงไป ก่อกรรมทำเข็นแก่ประเทศชาติจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูงพยายามก่อจลาจลทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแต่ดั้งแต่เดิมโดยมันก็คิดโง่ๆว่ามันก็คือคนรุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้ไอ้ตีไม่ได้ บอกมันหรอกครับว่าไอ้ตีใช้พวกมันเป็นเครื่องมือในการทำลายความมั่นคงแห่งชาติ เอาละเมื่อไอ้ตีไม่บอกเพราะมันต้องการจะเจตนาร้ายต่อเด็กพวกนั้นอยู่แล้ว บิดามารดาเนี่ยอยู่ที่ไหน พ่อแม่ของไอ้เด็กที่ไปอดอาหารแบบโง่ๆเพราะความหลงไหลความคิดตื้นเขินของพวกมันในขณะนี้ไปอยู่ที่ไหนกันหมด สำหรับผู้ปกครองที่มีความรู้มีความคิดก็จะต้องเข้าใจ ว่าเราจะปล่อยลูกหลานให้มันทำอะไรตามใจชอบนึกว่ามันโตแล้วคิดเองได้สิ่งนี้เป็นความคิดที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ไอ้การที่เด็กๆเนี่ย เริ่มทำความชั่ว เขาไม่เริ่มทำความชั่วต่อคนรอบข้างหรือต่อคนอื่นก่อนเขาทำความชั่วต่อตัวเขาเองก่อนเพราะเขาไม่รู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ชั่ว เขาไปลองเสพยาเสพติดสูบบุหรี่ตอนนี้รัฐบาลมันส่งเสริมกัญชากันเป็นการใหญ่มันก็ลองถุนกัญชาแล้วก็ไปสู่ยาเสพติดที่มีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นโดยอาศัยความปล่อยปละละเลยและก็ การเห็นแก่ผลประโยชน์ของนักการเมืองทั้งหลายที่มันผลักดันกฎหมายเลวร้ายออกมามากมาย แต่ก็ไปเริ่มทำอย่างนี้พอเขาคุ้นเคยกับความชั่ว แล้วจากนั้นเขาจะลามไปทำความชั่วต่อคนอื่น ดังนั้นก่อนที่เขาจะไปทำการเบียดเบียนผู้อื่นนั้นเขาจะเริ่มต้นจากการเบียดเบียนตนเองก่อนเสมอ คำพูดที่บอกว่าเราทำอะไรก็ได้ถ้าไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน อันนั้น คนพูดไม่มีความรู้อะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้มองตนเอง สิ่งที่เลวร้ายที่สุด ไม่ใช่การทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่คือการที่ทำให้ตนเองเดือดร้อน ศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิห้ามฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์ฆ่าบุคคลผู้อื่นนะถือว่าเป็นบาปหนักอยู่แล้วท่านจึงกำหนดไว้เป็นข้อห้ามข้อแรก แต่คนมันไม่รู้นะครับว่าการฆ่าตัวตายเนี่ย เป็นบาปหนักกว่าไปฆ่าคนอื่นด้วย ดังนั้นคนที่ฆ่าตัวตายทุกคน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ไปนรกทุกราย ไม่มีเว้นอ๋อเขาฆ่าตัวตายเพราะเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้เขาควรจะไปสวรรค์ไอ้พวกนั้นคิดเอาเองเท่านั้นครับ ไปนรกทุกรายครับเพราะการฆ่าตัวตายคือความเศร้าหมอง สูงที่สุด ความเศร้าคือโทสะ สัตว์ที่ตายด้วยโทสะแรงกล้าไปนรก เท่านั้น ไม่ไปสูงกว่านั้นก็คือไม่ไปเป็นอสุรกายไม่ไปเป็นเปรตไม่ได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอนต้องไปนรกเท่านั้นเพราะทำความชั่วสูงสุดคือการฆ่าตัวตาย สิ่งเหล่านี้มีใครเคย คิดถึงไหมครับ นอกจากชาวพุทธ ชาวพุทธจะรู้สิ่งที่ผมพูดนี้เป็นอย่างดีแต่คนไทยมีสักกี่รายครับที่นับถือพุทธศาสนาและมีความรู้ทางด้านพุทธศาสนาดังนั้นเขาก็หลงผิดกันไป การทำร้ายตัวเองถือเป็นการทำบาปสูงสุด เหนือกว่าการทำร้ายผู้อื่นมากมายนัก ดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องคิดถึงตนเองก่อนอย่านำตนเองไปสู่วงจร อุบาททั้งหลาย ท่านดูข้าราชการกังฉินที่มันทุจริตคดโกง ไม่ว่าจะเป็นทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือแม้แต่เร็วๆนี้ที่กรมอุทยานแห่งชาติท่านก็คงทราบข่าวอยู่แล้ว พวกนั้นน่ะมันทำร้ายคนอื่น ทักษิณก็ทำร้ายประเทศชาติเบียดเบียนฉ้อราษฎร์บังหลวงคดโกงเงินหลวงไปมากมายก่ายกอง และยังไม่เลวร้ายเท่ากับมันทำลายตัวเองเพราะว่าความไม่รู้การไม่มีความรู้อวิชชาถือว่าเป็นโมหะโมหะคือกิเลสแรงกล้าที่เป็นต้นตอให้โลภะและโทสะเติบโตแข็งแรง ไอ้เจ้าอธิบดีกรมอุทยานคนก่อนนั้นที่เกิดคดีไปจนทั้ง เป็น คดีความใหญ่โตที่มันกระทำการชั่วมันเบียดเบียนเงินลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไปทุจริตต่างๆนานานั่นก็เลวร้ายครับแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นคือมันทำตัวของมันเองมันจึงก่อกรรมชั่วการก่อกรรมชั่วส่งผลให้เกิดวิบากชั่ว ในขณะนี้ที่เขาได้รับและเขาจะได้รับต่อไปต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่เขาไม่บรรลุนิพพาน กรรมชั่วนี้จะส่งผลเป็นวิบากติดตามทำให้เขาประสบความลำบากทนทุกข์ทรมานตลอดไป อย่าเอาหลัก ทางโลกไปคิดไปทดแทนบอกว่าคนนี้กระทำการชั่วไปทุจริตคดโกงเงินนายจ้างเขาติดคุกไปแล้วออกมาถือว่าบริสุทธิ์แล้วไม่มีโทษอะไรแล้ว ในทางธรรมไม่จริง ไอ้นั้นทางโลกเขาทำอย่างนั้นผู้คนก็เอามาปนกันนึกว่าอ้าวเขาทำความชั่วอย่างนี้เขาก็ประสบเคราะห์กรรมอย่างนี้แล้วก็จะจบกันไปไม่ใช่ ทำความชั่ว ทำความดี ส่งผลไปติดตามก่อให้เกิดวิบากตลอดไป จนกว่าจะนิพพานถ้าไม่นิพพานก็ไม่มีวันสิ้นสุด และศาสนาพุทธจึงสอนวิธีที่ทำให้ไม่เกิดทุกข์ การ ไม่เกิดทุกข์ จะทำได้ก็ต่อเมื่อไม่เกิดไม่เกิดคือการหลุดพ้นวัฏสงสาร หลายคนก็ยังพูดผิดอีกบอกว่าพุทธศาสนาสอนวิธีทำให้พ้นทุกข์ไม่จริงครับ พุทธศาสนาสอนวิธีที่จะไม่เกิดทุกข์ คือทุกข์เนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแสดงว่ามันเป็นผลมาจากกรรมชั่วที่เรากระทำไงครับ ถ้าเราไม่ทำกรรมชั่วเราจะไม่ได้รับทุกข์ไม่เกิดทุกข์ ทุกข์เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องหาวิธีใดมันก็จะต้องพ้นไปอยู่ดีเพราะว่ามันอยู่ภายใต้หลักไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความสุขก็อยู่ในหลักนี้ความทุกข์ก็อยู่ในหลักนี้อุเบกขาก็อยู่ในหลักนี้ การเกิดเป็นทุกข์พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ไม่ใช่เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น การเกิดในทุกภูมิ ถือเป็นทุกข์ทั้งนั้นเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมเกิดในชั้นสุทธาวาส ก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเทวดาแล้วจะสุขเป็นมนุษย์จะทุกข์ไม่ใช่ การเกิดเป็นทุกข์หลักการท่านตรัสไว้อย่างนี้ ดังนั้นการจะไม่เกิดทุกข์คือการไม่เกิดศาสนาพุทธจึงสอนวิธีทำให้ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดไม่ปฏิสนธิ ก็จะไม่มีทุกข์เพราะว่าเราก็ไม่ได้สร้างกรรมกรรมชั่วก็ไม่ได้ก่อให้เกิดวิบากชั่วไม่ได้ก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาดังนั้นท่านจึงชี้ทางที่จะทำให้พวกเราไม่เกิดทุกข์คือหนทางที่จะทำให้พวกเราไม่มาปฏิสนธิในทุกภพทุกภูมินั่นคือคำสอนของพระองค์ดังนั้นที่พูดว่าศาสนาพุทธสอนวิธี ทำให้พ้นทุกข์ไม่ใช่ ท่านสอนวิธีทำให้ไม่เกิดทุกข์ แค่ภาษาไทย บิดไปนิดเดียว ความเข้าใจผู้คนก็จะหลงผิดกับเป็นการใหญ่เหมือนอย่างที่บอกว่าทำทุกสิ่งใดๆก็ได้ตราบใดที่คนอื่นไม่เดือดร้อนแต่มันไม่ได้พูดถึงว่าตนเองเลย ดังนั้นลำดับแรกเราต้องคำนึงว่าเราทำอย่างนั้นแล้วตนเองตัวเราเนี่ยเดือดร้อนหรือไม่เช่น คบคนพาลคบคนชั่ว แน่ละครับ เราไม่ทราบหรอกว่ามันทำให้เราตัวเราเดือดร้อนอย่างไรแต่คนชั่วก็จะพาไปสู่สิ่งที่ผิดเมื่อเราไปทำสิ่งที่ผิด ต่อมามันก็ก่อให้เกิดเป็นวิบากชั่ว วิบากชั่วก็ส่งผลให้เราเกิดทุกข์ ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นแต่หลักการมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นทางที่ถูกต้องคือต้องสอนลูกสอนหลานว่าอย่าเบียดเบียนตนเอง ทำสิ่งใดก็ตาม ถนอมร่างกายนี้ไว้เพื่อใช้ในการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพราะเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พวกเราไม่เกิดทุกข์ นี่คือความเชื่อของชาวพุทธ ผมนับถือพุทธศาสนา ผมจึงเชื่ออย่างนี้ แล้วผมก็อยากจะเตือน เพื่อนร่วมชาติและเพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนชาติใดก็ตามเถอะ ให้มองเห็นความจริงเรื่องนี้ อย่าหลงผิดไปกับวาทกรรมประดิษฐ์ใดๆเลยครับ สำหรับ วันพุธทุกวันพุธผมมีการจัดเสวนากัลยาณมิตรขึ้น ดำเนินการมา 3 หรือ 4 เดือนติดต่อกันแล้ว วันพุธนี้ก็จะพูดคุยกันเรื่องผี ท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเสวนาในเรื่องผี ก็เรียนเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมกันทางระบบแอปพลิเคชัน Cisco WebEx อย่างที่ผมขึ้นภาพไว้ในภาพนี้นะครับ ระหว่างเวลา 20 นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ 21 นาฬิกา 30 นาที สำหรับท่านที่มีคำแนะนำประการใดก็ตามก็ขอความกรุณาได้เขียนมาทางช่องทางนี้หรือทาง Facebook ของผมก็ได้ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในความกรุณาของทุกท่านที่ติดตามรายการทางช่องนี้ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ